สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ประจำเช้าวันพฤหัสนะครับที่ 27 มิถุนายน 2567 นะครับผม เรียบร้อยครับได้แล้ว 16 ทีมสุดท้ายยูโร 2024 ครับว่ามีทีมไหนชนกันบ้างนะครับ โอ้โห ถือว่าเรามาสรุปกันหน่อยครับ การประกบคู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกยูโร 2024 ทีมชาติอังกฤษนะครับรอพบกับสโลวาเกีย เนเธอร์แลนด์เจอกับโรมาเนีย ส่วนสเปนเตรียมเจอกับจอร์เจียนะครับ รอบแบ่งกลุ่มจบลงเมื่อคืนที่ผ่านมาครับและผลการแข่งขันยืนยันว่าสโลวาเกียเข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุด รอเจอกับสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษแชมป์กลุ่ม C กังหันลมสีส้มครับเนเธอร์แลนด์เข้ารอบด้วยการเป็นอันดับ 3 เหมือนกัน แต่สามารถหลีกเลี่ยงเหล่าตัวเต็งเพราะคู่แข่งคือโรมาเนียแชมป์กลุ่ม E จอร์เจียเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกครับพร้อมสร้างประวัติศาสตร์ครับเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เตรียมเจอศึกหนักต้องพบกับกระทิงดุทีมชาติสเปน โปรตุเกสแม้จะพลิกล็อกส่งท้ายแพ้กับจอร์เจีย 2-0 เมื่อคืนครับแต่ยังมีแต้มเพียงพอเป็นแชมป์กลุ่มรอพบกับสโลวีเนีย มาดูกันหน่อยครับผลการประกบคู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูโร 2024 นะครับเตะวันไหนกันบ้างนะครับมาดูกันเลย ทีมชาติสเปนครับเจอกับทีมชาติจอร์เจียในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับเยอรมันพบกับเดนมาร์กในวันที่ 29 มิถุนายน โปรตุเกสเจอกับสโลวีเนียนะครับวันที่ 1 กรกฎาคม ฝรั่งเศสพบกับเบลเยียม1 กรกฎาคม โรมาเนียเจอกับเนเธอร์แลนด์ 2 กรกฎาคม ออสเตรียเจอกับตุรกีวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับอังกฤษพบสโลวาเกียวันที่ 30 มิถุนายน แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์พบอิตาลีในวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ ถือว่ารอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าผลงานจะแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรขนาดไหนนะผลงานจะแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรขนาดไหนครับ เดี๋ยวมารอดูกันได้เลย เพราะว่าในรอบนี้ต้องตัดกันแล้วนะครับ ตัดกันเลยครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครจะเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับ 16 ทีมนะครับมาเลือกกันตามนี้ได้เลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงชอบทีมไหนรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ลุ้นกันยาวๆนะครับ ลุ้นกันยาวๆเลย อันนี้คือ 16 ทีมสุดท้ายนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมหน้าตาโฉมก็ตามนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ โอ้โหลุ้นกันยาวๆนะครับลุ้นกันยาวๆมันแน่นอนนะครับ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับศึกยูโร 2024 นะครับศึกยูโร 2024 สนุกแน่นอนครับจัดไปให้วัยรุ่น